สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไลลา podcast podcast ที่จะมาแนะนำเครื่องรางหลากหลายชิ้นที่หลายคนสนใจ สำหรับเครื่องรางที่นำมาให้ทุกคนได้รู้จักในวันนี้นั่นก็คือ ตะกรุดณอ้อแอ้แพ้ไม่เป็น จันเพ็ญสองที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีจังหวัดอุทัยธานี ต้องบอกก่อนว่าตะกรุดชิ้นนี้ไม่ได้ทำง่ายๆ ต้องเสกวันเพ็ญจันทร์เต็มดวง15ค่ำฤกษ์บนพระจันทร์เต็มดวงฤกษ์ล่างน้ำเต็มตลิ่ง เต็มบนเต็มล่างข้างขึ้น ตะกรุดนี้มีผลใหญ่ ต้องใช้พลังมหาศาล ต้องทำในวันที่เทวดาลงมาเป็นพิเศษเท่านั้น ทำการตั้งเครื่องบัตรพลีอัญเชิญเทวดา ทำการตั้งเครื่องบัตรพลีอัญเชิญเทวดา เสด็จอยู่ปลายเจวิต ต่อสายสิญจน์ยอดเจวิตลงมาจานตะกรุด ประดุจเทวดาลงเองกับพระหัตถ์ใช้มนต์นารายณ์กลืนดาบทำพิธีม้วน มนยมบาลใจอ่อน ยอมให้มีชัย ยอมให้ชนะ ไม่ต้องดูผลกรรม จากนั้นปลุกด้วยมนต์สมุทยาสายะ แม่นางยกฉัตร พ่อขุนยกเมือง ขุนหลวงเปิดค่าย เจ้านายย้ายวัง มนต์บทยอมยกให้ทุกอย่าง ให้ชนะทุกเวลา ยอมให้เป็นใหญ่เหนือตัว เพ็ญจันทร์วันแห่งลาภลอย ทั้งพระทั้งคน ทั้งเทวดาทำตะกรุด ลาภลอย ลาภมาก ลาภไหลมา ล้มมือได้ ตะกรุดนี้เกิดจากอาถรรพ์กำลังวิชา กำลังวัน กำลังบุญกุศล มีอานุภาพใหญ่ ชนะของแรง เขมร มอญ แขก หมดสิ้น ตะกรุดนี้รับลาภลอย ลุ้นโชค ลุ้นดวงทุกรูปแบบ หวย หุ้น ไก่ชน กัดปลา เทวดาจับยัด เทพบอกทาง แม่ย่านางบอกโชค ตะกรุดนี้ใช้เส้นเทวดา ได้เงินเสี่ยงโชค ได้สตางค์จากหวย พิฆาตเจ้ามือ เซียนดวงแข็งที่ว่าแน่ มาแข่งกับเรามีอันต้องพินาศ ถือเป็นตะกรุดที่ได้ชื่อว่า มาจากฤกษ์บุญใหญ่เดือน 12 ครองกฐิน รวยทันจิต มั่งมีทันใจ จึงเด่นและอุดมทางหนุนดวง การค้า การขาย ธุรกิจ การงาน เน้นในด้านการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง ดูดทรัพย์ดูดเงิน ดูดทองดูดโอกาส ฉุดให้ก้าวหน้า ดันดวงชะตาให้พุ่งรุ่งไปไกล ตะกรุดสูตรนี้ไม่พลาดเป้า แม่นเหมือนจับวาง คำแนะนำเวลาบูชา ให้กำตะกรุดให้แน่น ว่านะโม3จบ และภาวนาคาถา16ที สังเกตหน้าเราเปลี่ยนเป็นสีแดง มีเลือดฝาดขึ้นหน้า ถือว่าใช้ได้ หลังจากนั้นก็ให้เสี่ยงโชคตามต้องการ หากใครมีคำถามเกี่ยวกับตะกรุดหน้าอ้อแอ้ หรือเครื่องรางอื่นๆเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ง่ายๆ ทาง LINE แอดไลลานะคะ